สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Smile Infocus อีกแล้วนะครับวันนี้มีข่าวสารที่น่าสนใจจาก FM 105 Smile Thailand มาฝากกันเช่นเคยมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ กรมควบคุมโรคคุมเข้มมาตรการป้องกันอีโบลาให้ผู้เดินทางจากทวีปแอฟริกาโดยเฉพาะประเทศยูกันดาแม้องค์การอนามัยโลกยังไม่ได้ประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระหว่างประเทศนายแพทย์ธเนศ กัสนัยละวิวงศ์รักษาราชการอธิบดีกรมควบคุมโรคแจ้งว่าสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาในทวีปแอฟริกาเริ่มมาตั้งแต่เดือนกันยายนปีนี้ โดยข้อมูลกระทรวงสาธารณสุขประเทศยูกันดาและองค์การอนามัยโลกณวันที่ 24 ตุลา มีรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศยูกันดาหลายเมืองจำนวน 90 รายและมีผู้ป่วยเสียชีวิต 44 ราย อัตราป่วยตายร้อยละ 49 ในจำนวนนี้มีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์และสาธารณสุขติดเชื้อ 11 ราย และเสียชีวิต 5 ราย กรมควบคุมโรคได้ยกระดับมาตรการป้องกันที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเนื่องจากอีโบลาเป็นโรคติดต่ออันตรายทั้งนี้หากประชาชนมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร 1422 ช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาประชาชนแห่ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันอย่างคึกคักทำให้ภาคการท่องเที่ยวมีเม็ดเงินสะพัดจำนวนมากขึ้นภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับคือบรรยากาศที่ชายหาดบางแสนแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักทำให้ประชาชนเดินทางไปเที่ยววันหยุดกันเป็นจำนวนมาก บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานด้านนายอนุชาบูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคาดว่าภาคการท่องเที่ยวของไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวดีขึ้นซึ่งนายกรัฐมนตรีได้รับทราบข้อมูลดังกล่าวและยินดีที่ประเทศไทยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนี้เป็นสัญญาณบวกสะท้อนการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจไทย กลายเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองสำหรับท่าทีพรรคเพื่อไทยซึ่งเมื่อ 2-3 เดือนก่อนประกาศว่าจะแลนสไลด์ตั้งรัฐบาลจากขั้วการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยแต่ล่าสุดกลับเปลี่ยนท่าทีบอกว่าหากเสียงไม่พอ ก็จะร่วมกับพรรคอื่นจัดตั้งรัฐบาลได้ ถ้าจุดยืนใกล้เคียงกันเรื่องนี้สะท้อนอะไรคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์สื่อมวลชนอาวุโสวิเคราะห์ไว้ในรายการปากซอย105ไปติดตามรับฟังกันครับ
สิ่งที่คุณชลน่านกับคุณสุทินออกมาพูดเนี่ยมันก็สะท้อนบอกนะเพราะว่าสองคนนี้ พูดเรื่องแลนสไลด์มาตลอด
ใช่พี่
ย้ำมาตลอด
ใช่
เราก็สวนเขาตลอดนะครับเราก็วิเคราะห์เราก็สวนตลอดเฮ้ยมันไม่ได้หรอก15 ล้านแต่ที่ตั้งไว้12 ล้านเนี่ยมันยังไงมันก็ไม่ได้
เออ
แต่ครั้งเนี้ยมันเป็นการยืนยันว่า ไอ้แลนด์สไลด์ที่คุณพูดมาตลอดเนี่ย
เออ
มันไม่เกิดขึ้น
คือพี่เป๊ปใช่เลย
คุณเองก็ไม่มั่นใจคุณเองก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้น
ใช่พี่
เพราะถ้าคุณมั่นใจเนี่ยคุณต้องไม่ไปพูดบอกว่าเอ้ยจะต้อง เอาในส่วนของพลังประชารัฐประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทยมาคุณต้องประกาศเลยว่าเนี่ยเราเกินกึ่งหนึ่งเรารวมเสียงได้แน่นอน
มารู้กับเพื่อไทย เออ เออ
นี่มาพูดเผื่อแล้ว ว่าเนี่ยอาจจะถ้ามีแนวทางทางการเมืองไปด้วยกันได้ก็จะร่วมงานนักข่าวก็ถามนำ
เออ
เรื่องของจะต้องไม่มีประยุทธ์เป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่ซึ่งไอ้สถานการณ์แบบนี้นี่บางทีมันพูดก่อนล่วงหน้านี่มันก็คาดเดาไม่ได้นะครับ
เออ ใช่ครับ
นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงจุดยืนเกี่ยวกับพรบกัญชากัญชง ระบุพรรคประชาธิปัตย์ไม่ส่งเสริมกัญชาเสรีไปฟังเสียงกันครับ
ความจริงก็ได้พูดไปชัดเจนแล้วนะครับว่า ประชาธิปัตย์สนับสนุนกัญชาเพื่อการแพทย์แต่ไม่สนับสนุนกัญชาเสรี นะครับเพราะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดยืนเพราะฉะนั้นรายละเอียดต่อมานี่ก็จะใช้หลักนี้ในการพิจารณาต่อไปในการดำเนินการนะครับก็ถือหลักอันนี้ ถือแนวทางอันนี้ เพราะคิดว่ากัญชาทางการแพทย์นี่เป็นประโยชน์แต่กัญชาเสรีนี่ มัน จะสร้างปัญหา อย่างน้อยที่สุดก็ให้กับอนาคตของประเทศระยะยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จึงเป็นที่มาที่เราบอกชัดเจนว่าเราไม่สนับสนุนกัญชาเสรี แต่ว่าสนับสนุนกัญชาที่จะไปใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์ นะครับ
เช้าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เข้าทำเนียบรัฐบาลด้วยรถเบนซ์ประจำตำแหน่งหมายเลขทะเบียน 4กค29 กรุงเทพมหานคร ก่อนประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ รัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์เข้าพบนายกรัฐมนตรี เพื่อแสดงนิทรรศการนวัตกรรมปุ๋ยและการกำจัดศัตรูพืชเพื่อความปลอดภัยของประชาชน นอกจากนี้สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ ยังได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อประชาสัมพันธ์และจำหน่ายดอกแก้วกัลยาด้วยสำหรับผลการประชุมคณะรัฐมนตรีทีมงานโฆษกแถลงไว้ดังนี้ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบให้กับทางด้านหน่วยงานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยได้ไปหาแนวคิดในการที่จะช่วยเหลือเพื่อที่จะให้ พี่น้องประชาชนนะครับได้รับการเยียวยาโดย ได้นำในส่วนของที่เป็นการอนุมัติมาก่อนหน้านี้แล้วเมื่อปี 2554 ซึ่งตอนนั้นมีการช่วยเหลือเพิ่มเติมครอบครัวละ 5,000 บาทนะครับแล้วก็ในปี 2559 ก็มีการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยครัวเรือนละ 3,000 บาทมาเป็น แนวทางในการที่จะนำเสนอนะครับการที่จะพิจารณาเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่อไปด้วยซึ่งตรงนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าให้เร่งดำเนินการจัดทำโดยอาจจะยังไม่ต้องถึงขนาดที่จะต้องให้น้ำลดแล้วถึงจะพิจารณาทำการ ดูแลนะครับอาจจะมีการพิจารณาอย่างเร็วนะครับภายในสัปดาห์หน้าเป็นต้น
เป็นที่จับตามองกันมากสำหรับการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 20 ซึ่งมีการเปิดตัว 7 ผู้นำคณะกรรมการถาวรประจำกรมการเมืองหรือคณะโปลิตบูโรชุดใหม่เรื่องนี้น่าสนใจอย่างไรคุณบุญรัตน์อภิชาติไกรสอนสื่อมวลชนอาวุโสวิเคราะห์ไว้ในรายการปากซอย105ไปติดตามกันครับ
ตอนนี้มีเอกสารลับทางการทูตที่เผยแพร่ออกมาที่จีนบอกกับรัสเซียตรงๆว่าจะเชิญหู
อ่าฮะ
ต้องประกบตัวและเตรียมจะฟ้องหูจินเทา
หูจินเทาครับ
แล้วก็ตัวของพรรคพวกของเขาไปรวมถึงหลี่เค่อเฉียงเนี่ย
โอ้ยอดีตนายก
เพราะเขาวางแผน จะยึดอำนาจจาก xi jinping ในที่ประชุมที่กำลังปิดประชุมเนี่ย
โอ้ ห้า
คุณจะเห็นว่าตอนที่เขาถูกประกบตัวเนี่ย
อืม
ทุกคนจะยื่นเอกสารของเขาอะ
ใช่
ใช่ไหมคะที่เป็นแฟ้มของเขาจะยื่นให้
ใช่ ใช่
ในแฟ้มนั้นเนี่ยคือเขาจะชิงว่าเขาจะเป็นคนแถลงปิดประชุมแทน xi jinping
โอ
แล้วจะประณาม
้
xi jinping ในเรื่องนโยบายเกี่ยวกับไต้หวัน
โอ้
เพราะอย่าลืมว่าหูจินเทาเนี่ยคือกบชย่อม
อือหืออืมอืมอืม
ที่ตอนยุคเขาเป็นใหญ่เนี่ยเขาสนิทกับอเมริกาโอ้ยังงูอย่างนี้อเมริกาเชิดชูเขามากเลย
อืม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 
นโยบายเรื่องโต๊ะไต้หวันจนกระทั่งแนวคิดเรื่องไต้หวันที่ก๊กมินตั๋งเคยบอกเคยนำไต้หวันแล้วก็บอกว่ายังไงต้องกลับมารวมกับจีนเนี่ยไม่ว่าใครจะเป็นไต้หวันไปรวมหรือจีนมารวมก็ตามเนี่ย
ครับ อืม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 
กลายเป็นว่าฉันแยกเป็นเอกราชก็คืออยู่ในยุคของหูจินเทาที่สนับสนุนแนวคิดนี้
อืม
เพราะเขาสนิทกับอเมริกาไง
ฮะ
ยุคนั้นเนี่ยก็บอกว่าทำเศรษฐกิจเฟื่องฟูแต่จีนตายเพราะว่าตอนนั้นเจอปัญหาภายในเยอะแยะว่าเงินเฟ้อคนชนบทตกงานมากเป็นประวัติการบ้านเมืองปั่นป่วนก็อยู่ในยุคนี้
อืม อืมอืมครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเขาเตรียมแถลงจะยึดอำนาจ
โอ้ โฮ
นี่คือเขาบอกว่าเป็นถ้อยแถลงดิฉันยังไม่ได้เชื่อว่าเป็นจริงเป็นเท็จออกมานะคะ
ครับครับ
แต่หมายถึงเล่าให้ฟังว่าบอกว่านี่เป็นเอกสารที่จีนแจ้งผ่านสถานทูตของรัสเซียบอกความจริงว่าเกิดขึ้นว่าเพราะหูจินเทาเตรียมมาเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็คือจะดูกระบวนการที่จะฟ้องหูจินเทาแล้วก็พรรคพวกรวมถึงหลี่เค่อเฉียงที่เป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้ซึ่ง
เออ เออ
จะอยู่ในตำแหน่งอีกประมาณสักครึ่งปีคือให้มีการประชุม
อืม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 
รัฐบาลก่อนคณะรบตแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยน
ครับ
นะคะ
นาทีนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับ rishi sunak อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอังกฤษ ที่ได้เป็นหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมและจะได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษ ทำให้rishi sunak สร้างประวัติศาสตร์เป็นนายกอังกฤษที่อายุน้อยที่สุดคือ 42 ปี นอกจากนี้ยังเป็นผู้นำคนแรกของอังกฤษที่ไม่ใช่คนผิวขาวด้วย ซูนักมีเชื้อสายอินเดีย ครอบครัวอพยพมาตั้งรกรากในอังกฤษหลังสงครามโลกครั้งที่2จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดในอังกฤษ และมหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดในสหรัฐ แต่งงานกับอัชตาเมอร์ทีบุตรสาวของมหาเศรษฐีชาวอินเดีย NR นารายาเมอร์ที ผู้ก่อตั้งบริษัทเอาท์ซอร์สด้านเทคโนโลยี Infosys ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชขุนวังและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand